ความสบายใจในทางที่เราทำการตามใจตัวเองเช่นไปดื่มไปเที่ยวไปเล่นการพนันไปสนุกสนานตามบาตามไม่ขับต่างๆนั่นมันไม่ใช่ทางขึ้นทุกขแต่เป็นการเพิ่มภาระคือความทุกข์ความเดือดร้อนให้แก่ตนมากขึ้นและไม่ทุกคนเดียวคนในครอบครัวก็พลอยเป็นทุกข์ไปด้วย เช่นว่าผู้ชายไปเที่ยวแม่บ้านก็เป็นทุกข์ลูกและคนชายก็ปล่อยเป็นทุกข์ก็ต้องคอยเปิดประตูรับเจ้าพระคุณที่กลับบ้านเนดินผิดปกติเอ,อมันก็ขึ้นใจมีความทุกขความเดือดร้อนใจสร้างปัญหาให้แก่คนนั่นคนนี้แต่เขาคิดไม่ได้เขาเนึกว่านี่และเป็นที่ขึ้นของเขาเป็นความดับทุกข์ของเขานี่คือความดับทุกข์ชั้นเขาเรา ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องดับหรือนี่ตามหลักพระพุทธศาสนาเรานั้นพระพุทธเจ้าท่านกลัวทุกอย่างลึกซึ้งทุกที่เกิดจากความเกิดจากความแก่จากความเจม็บจากความตายจากความทัทก์ทากจากของรับของชอบใจที่เรียกว่าเป็นทุกข์ด้วยระการต่างๆรวมความว่าความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องอะไรว่าเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขานั่นแหละ เป็นบอ่อเกิดแต่งความทุกข์ทีนี้จะทำย่างไงจึงจะทำลายความยึดมั่นถือมั่นเหล่านั้นได้ปัญหานี้แหละทำให้พระองค์ต้องออกบวชเพื่อไปนั่งศึกษาค้นคว้าหลักเหล่านี้ให้เกิดความรู้ความเข้าใจแล้วจะได้นำมาแก้ทุกข์ต่อไปเจอ,อการหาที่พึ่งนั่นแหละพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ได้พ้นทุกข์แล้วจึงบอกกับจาวลูกว่า ผู้ใดถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นการะเป็นที่พึ่งรู้แจ้งในเรื่องอริยสัจสี่คือรู้ว่าความทุกข์คืออะไรเหตุได้เกิดทุกข์คืออะไรความดับทุกข์ได้เป็นอย่างไรทําอย่างไรจึงจะถึงความดับทุกข์ได้ผู้นั้นจะพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริงอันนี้สําคัญ